สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเราจะพาไปแนะนำสถานที่ต่างๆภายในคณะของเรานะคะ
สำหรับสถานที่แรกที่เราจะพาไปนะคะ นั่นก็คือ
โรงอา
โรงอาหาร และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าโรงอาหารของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมว่าข้างในมีอะไรขายบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงอาหารของคณะพยาบาลศาสตร์เรานะคะ และตอนนี้เรามาสายร้านอาหารก็เริ่มปิดกันไปเยอะแล้วค่ะ
สำหรับร้านแรกนะคะก็จะเป็นขนมต่างๆค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าขาย มีกาแฟแล้วก็เป็นพวกชานมไข่มุกค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังมีร้านก๋วยเตี๋ยวให้เราเลือกซื้อกันมากมายหลายร้านเลยนะคะ จะเป็นแบบแล้วแต่ว่าเราถูกใจรสชาติร้านไหนค่ะร้านนี้นะคะ
ส่วนร้าน
ขนมกรุบกรอบมาเต็มค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นข้าวแกงใต้นะคะ อร่อยมาก ร้านนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำแซ่บเวอร์
ต่อไปเราก็จะพาไปชมไร่ชาเขียวกันนะคะ
ใช่
ไปกันเลย ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไร่ชาเขียวแล้วนะคะ
ค่ะซึ่งไร่ชาเขียวนะคะเป็นแลนด์มาร์คของคณะเราเลยนะคะเพราะว่าจะอยู่บริเวณแบบตรงกลางของคณะเลยนะคะไปชมกันเลยนะคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นไร่ชาเขียวบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ อยู่ชั้นหนึ่งด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็จะมีบริเวณมุมสูงเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยค่ะ
ค่ะบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นลานพิกุลนะคะซึ่งจะอยู่ใจกลางของคณะเราเหมือนกันค่ะแล้วแบบจะอยู่ติดๆกับไร่ชาเขียวเลย
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าห้องสมุดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
หลังจากเปิดประตูเข้าไปนะคะ เราก็ต้องนำบัตรนักศึกษามาสแกนเพื่อจะเข้าไปข้างในนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเดินไปให้ชมรอบๆเลยค่ะ ห้องสมุดของคณะเราก็คือใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากเลยนะคะ มีหนังสือที่แบบมีสาระความรู้เยอะแยะมากมายนะคะ ให้นักศึกษามาเลือกอ่านเลือกชมได้เลยนะคะ ส่วนบริเวณด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเอาไว้สำหรับอ่านหนังสือเอาไว้ทำงานนะคะ หรือว่าจะไปไว้ประชุมกลุ่มก็ได้นะคะ เพราะว่าโต๊ะเยอะมาก และที่นี่นะคะก็มีหนังสือเกี่ยวกับอาเซียน มีหนังสือแบบอาเซียนต่างๆนะคะ เยอะมากเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีพวกสารานุกรมแบบเยอะมากค่ะ
ค่ะสำหรับสถานที่คร่าวๆภายในคณะของเราก็มีประมาณนี้นะคะ ดิฉันนางสาวสุนิตาตุลวุฒิรหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์เก้าหนึ่งสี่หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ และดิฉันนางสาวนรินทร์เจียมพัวนะคะ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าเจ็ด ค่ะ ก็พวกเราขอจบการพาทัวร์คณะของเราไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย